หลายแง่หลายมุมมันก็เถอะจากจะเกิดความคิดจะเกิดปัญญา ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนกับว่า
อย่ามองมุมเดียว มองด้วยปัญญา
การที่เอาความรู้สึกของคนอื่นมาใส่ตัวเรามาใส่ใจเราการที่เราคิดในมุมมองคนอื่นเนี่ยจะได้ความรู้ได้ปัญญาเยอะ
กลับคิดถึงลูกหลาน
เมื่อเรารู้ว่าพ่อแม่เป็น
<laughs>
เป็นพระอรหันต์ระวัง
รู้อย่างนี้สูงสุดกับลูกมุมเป็นพระหลานในบ้าน เรารู้อยู่ว่าการที่ลูกล่วงเกินเรามันบาปหนัก และถ้ายังไงถึงจะทำให้ลูกได้บุญจากเรามากที่สุด จะทำยังไง
ก็คิดว่าได้ธรรมะชั้นดีแล้วก็จะพยายามสำรวมวาจาไม่ไม่ด่าหรือว่าไม่ไม่พูดคำที่ทำให้ลูกต้องเสียใจหรือโกรธเพราะเรารักลูกเราไม่อยากให้ลูกเรามีบาปกรรมกับเราอีก
ในกรณีที่ลูกเอาเงินเราไปใช้หรือลักขโมยเงินลูกเงินพ่อแม่เนี่ยมันบาปหนัก และทำไงถึงจะให้ลูกนี้ได้อานิสงส์สูงสุดในเกี่ยวเรื่องการเงินการงาน
อ๋อ
รีบมาทำบุญกับแม่เลย
แล้วแม่ก็
รีบรับด้วยนะ
ค่ะแล้วแม่ก็อโหสิกรรมให้ลูกว่าแม่ไม่เอา
อ้าว
บาปกรรมกับลูกหรอก
ในเมื่อกรณีเราก็มีเงินเยอะแยะอยู่แล้วบางคนบางครอบครัวนะ
จะเอาทำไมของลูก
อ่าแล้วก็ลูกเราก็ยังไม่ได้มีเงิน
ไม่เป็นฝั่งเป็นฝาเลย
ไม่ฝั่งเป็นฝาเลยเนี่ยมันจะไม่เกินไปไม่ใช่ไหมใช่ไส้ละกรรมเลยเนี่ย
ก็เมื่อก่อนคิดอย่างนั้นนะคะคิดอย่างนี้มากๆเลย
แล้วเมื่อนี้คิดยังไงตอนนี้
เพิ่งมาเปลี่ยนความคิดเมื่อท่านบอกว่าโอ้ยโยมศรีทำไมลูกให้เงินเลยไม่อยากรับถือว่าตัวเองรวยแล้วเหรอนั่นเป็นความคิดที่โง่โง่ของคนที่เรียกว่าไม่มองให้ให้ฉลาดปราดเปรื่อง
ไม่ไม่ไม่ให้ลูกมีโอกาสได้ทำบุญกับพระ
เพื่อว่าจะให้ลูกได้ทำบุญกับพ่อแม่
อืม
ซึ่งเขาจะใช้หนี้บุญคุณที่พ่อแม่เลี้ยงมา
คือตอนนี้เริ่มมองเห็นแล้วใช่ไหมว่าไอ้การที่เรามีเงินอยู่ก็ตามและลูกเราก็ยังลำบากอยู่ก็ตามเนี่ยแต่ว่าเราจำเป็นต้องเอาเงินจากลูกหรือกรณีลูกที่เขาทำบุญกับเราเนี่ยเราต้องรับใช่ไหมเริ่มมองเห็นแล้วใช่ไหม
ค่ะค่ะ
รู้ไหมว่าผลบุญผลอานิสงส์ที่เกิดขึ้นจากการทำนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับลูกเรา
อ๋อถ้าถ้าถ้าเราคิดอย่างได้อย่างนี้ก็เหมือนที่ท่านพูดให้เราเข้าใจก็คงจะว่าลูกเราได้อานิสงส์ได้ใช้หนี้ให้แม่
ลองพูดถึงลูกบางคนสิว่าเขาบอกว่าพ่อแม่เขารวยแล้วมีเงินมีทองแล้วพ่อแม่ไม่ลำบาก
แก้มฟังนะแก้มแม่มีเงินเยอะแล้วอย่าให้แม่อีกนะไม่ต้องหรอกแม่ไม่จำเป็นอย่างเงี้ย
เออ
ข้อเนี้ยแก้มฝากฝากไปถึงพี่สาวโยมชื่อแก้ม
แล้วจะว่ายังไงโยมศรีอ่ะ
อ่ะแม่จะว่ายังไงกับแก้ม
เอาให้ให้เล็กพูดก่อนเผื่อว่าแก้มเขาจะคิดได้
อ่าก็
ทั้งทั้ง
แม่มีเยอะแล้วใช่ไหมแต่ว่าเราก็หมดโอกาสในการทำบุญทำไมเรามีโอกาสเราไม่ยอมทำบุญต่อให้แม่มีมากกว่านี้เป็นเป็นล้านล้านเราก็ยังอยากจะทำบุญกับแม่เพราะว่าเราปิดโอกาสตัวเองเราก็หมดโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าไม่ทำก็โง่แล้วแล้วแต่นะแล้วแต่ใครจะคิดแต่โยมคิดอย่างนี้แล้วก็พี่สาวโยมอ่ะคนนี้ก็อื้อหือเข้าใจยากพูดยาก อย่างที่บอกแล้วว่า
เดี๋ยวให้ให้พระตอบนิดหนึ่ง ว่าในกรณีมันมีเหตุการณ์ว่าพ่อแม่ก็พอมีเงินมีทองหรือร่ำรวยอยู่แล้ว
แต่ลูกจน
ไม่ลูกๆก็มีเงินเหมือนกันแต่พ่อเขาก็บอกพ่อแม่เขาก็บอกว่าเขาไม่ต้องการเงินอะไรจากจากลูกหรอก และลูกก็เห็นอยู่ว่าพ่อแม่เขาก็อยู่สุขสบายดีไม่จำเป็นที่เขาต้องไปเกื้อกูลก็ได้เพราะว่าพ่อแม่อาจจะรวยกว่าเราก็ได้แบบนี้อยากถามว่าถ้าให้พระตอบเนี่ย
พระจะว่าไง
จะว่ายังไงเรื่องเคสนี้
การมีเงินหรือไม่มีเงินต้องต้องแยกต้องแยกแยะว่า มันมันไม่ได้เกี่ยวกับบุญหรือบุญคุณที่เราตอบแทนพ่อแม่ ถึงแม้ว่าเราจะมีเงิน เราต้องมองว่าบุญคุณที่เราตอบแทนพ่อแม่น่ะ มากน้อยแค่ไหนไม่ได้เอาตัวเงินมาตัววัดอย่างเช่นแม่ก็มีเงินมากมายมหาศาลลูกก็มีเงินแต่ว่า ถ้า พูดถึงเรื่องบุญคุณเราต้องมามาคิดว่า เราตอบแทนบุญคุณพ่อแม่มากน้อยแค่ไหน นะ
โอเคประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะประเด็นที่พูดคำนี้ ต่อให้อ้างว่าพ่อแม่เขาไม่ลำบากยากจนมีเงินทองมากกว่าเราก็จริง แล้วก็พ่อแม่เขาก็ไม่ต้องการเงินสักแดงเดียวสักบาทเดียวจากเราก็จริง และตอนนี้เราก็มีเงินมีทองหรือมีร่ำรวยพอสมควรก็จริงแต่อย่าลืมนะพระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลที่มีกำลังมีโอกาสมีความสามารถอยู่ ไม่ตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ไม่เลี้ยงดูของพ่อแม่ จากผลวิบากกรรมนี้เงินทองที่หามาได้ ทรัพย์สมบัติที่หามาได้ จะมีอันเป็นไปจะชิบหายไววอดจะถูกหลอกถูกโกงถูก ทุกรูปแบบ ถ้าไม่มีอย่างนี้ภัยธรรมชาติคือ ดินน้ำลมไฟสึนามิพายุ ภัยพิบัติ แม้กระทั่งไฟไหม้เนี่ยจะมาทวงถามและต่อมาจะทำให้เราเป็นหนี้เป็นสินได้ง่ายมาก เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าจะกล้าเสี่ยง ก็ลองทำดูแต่ตามธรรมดาคนฉลาดเขาจะไม่กล้าเสี่ยงในสิ่งแบบนี้เพราะว่าผลตามมา มันไม่คุ้ม
ยกตัวอย่างนี้มีตัวอย่างไหมครับอย่างนี้
อ่าตัวอย่าง
อย่างเช่น มหาเศรษฐี ของเจ้าของบริษัท Apple
อ่าว่ายังไง
ชื่ออะไรนะครับ สตีฟจ็อบส์
สตีฟจ็อบส์
สตีฟ จ็อบส์อ่าเขาว่ายังไง
อายุ อายุ ไม่ถึงห้าสิบประมาณสี่สิบประมาณสี่
อ่า
สี่สิบห้า
สิบ อ่าสี่สิบหกนะ
มีเงิน
มีเงิน
ร่ำรวยมา
ที่หลังจากที่ตายไปมีเงินอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าล้าน
เหรียญนะ
ดอลลาร์
สี่พัน
เหรียญนะฮะ สี่พัน กว่าล้านดอลลาร์
อันนั้นเฉพาะทรัพย์สินนะ
เฉพาะทรัพย์สินแล้วก็ มีอย่างอื่นอีกมากมาย
หมายถึงว่าเงินสดใช่ไหม
เงินสด
ไม่ใช่ค่ะสี่สี่พันล้านนี่ไม่ใช่เงินสดเป็นเงินทรัพย์สิน
ไม่ไม่รู้ อสังหาริมทรัพย์
สินหายทั้งหมด
อืม property ว่างั้นเถอะ
ยังไม่รวมแคช
อืมโอเค
ไม่รวมแคช
แล้วเขาจากแล้วก็แล้วก็จากทรัพย์สินของเขาที่หามาตลอดชีวิตไปได้ยังไง ในทั้งๆที่อายุเขาไม่มากมายเลย
หมายความว่ายังไงประเด็นนี้
คือเขาไม่ได้
ก็
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ทำไม
ไม่ไม่ ไม่ได้อยู่
ตั้งตั้งตั้งที่เขาหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยปัญญาของเขานี่แหละ
ไม่ได้อยู่ใช้
เหมือนกับว่าเขาหามาเฉยๆแต่กลับไม่ได้
ทำไมเขาไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เงินทองที่ตัวเองหามาได้ด้วยหยาดเหงื่อแรงงานจริงๆ
แล้วแล้วเงินทองนั้นมีมากมายมหาศาลแต่ แต่ไม่สามารถรักษาโรคตัวเองหายเลยต้องตาย
ใช่
อืม
มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วตอนนี้เรารวยเหมือนสตีฟจ็อบส์หรือยัง
หมายถึงว่าต่อให้เรายากจนต่อให้เราไม่มีหรืออ่ายังจนน้อยกว่าแม่จำเป็นก็ต้องดูแลแม่ให้กับแม่ใช่ไหม
ยัง ต่อให้โยม
ครับ
อืม
มีเงินน้อยนิดโยมก็จะให้
เพราะอะไรรู้ไหม
จะมากน้อยเท่าไหร่เพราะโยมให้ด้วยใจ
ทำไมต้องให้พ่อกับแม่ล่ะ
ทำไมต้องให้ก็เราได้ชีวิตมาจากเขาอะชีวิตเราเนี่ยที่มีทุกวันเนี้ยเพราะเขาทำไมเราจะลืมบุญคุณเขาล่ะ
ถ้าสมมติว่าเราเลี้ยงข้าวคนอื่นสักร้อยครั้งพันครั้งหรือล้านครั้งเนี่ยกับเลี้ยงข้าวพ่อแม่ครั้งเดียวเนี่ยอันไหนจะได้ในสูงมากกว่ากัน
เลี้ยงข้าวพ่อแม่แค่เพียง
อานิสงส์สู้เลี้ยงแม่ไม่ได้
ข้าวพ่อแม่ครับ
ครั้งเดียวไง
แค่มื้อเดียวจะได้อานิสงส์มากกว่า
มื้อเดียวครั้งเดียว
เลี้ยงเพื่อนเป็นร้อยๆคน เพราะเหตุว่า
ถ้าเราให้เงินพ่อแม่สักร้อยบาทหรือว่าพันบาทเนี่ยคิดว่าจะได้สงเยอะไหม
นับไม่ถ้วน
ก็
คำนวณไม่ได้
ก็ มากมายมหาศาลแต่โยมไม่ได้ให้เพราะเรื่องตรงนั้นหรอกโยมให้เพราะว่าโยมอยากได้บุญจากเขาจะได้เงินทองจะร่ำรวยต่อไปอนาคตโยมไม่สนวันเนี้ยขอให้มีวันนี้ที่ที่โยมคิดว่าหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงโยมแล้วก็เต็มใจให้แม่อยากทำบุญกับแม่เนี่ยพอแล้ว
อย่าเอาเลยโยมสีไม่ดีนะเงินของลูกเนี่ยมันเงินนิดนิดหน่อย
ต้องบอก
พี่สีมีพี่สีมีเยอะแล้วอย่าไปเอาเลย
อย่าเอาเลย อย่าไปเอานะ
อีก
แล้วไม่มีคนมาพูดอย่างนี้นี่จะเชื่อเขาไหมหรือว่าไม่เชื่อแล้วตอนนี้
ไม่ต้องมีคนมาพูดเชื่อเลยค่ะ
รับแล้วรับแล้ว
เริ่มรับแล้วค่ะ
อืม
เริ่ม
รับแล้วหมื่น
เริ่มเริ่ม
รับเป็น
เหรียญ
ใจมันเปิดแล้วค่ะใจมันเปิด
รับเป็นพระอรหันต์แล้วเหรอ
อืม
แล้ว
ที่พูดอย่างนี้เพื่อจะอนุเคราะห์สงเคราะห์ช่วยเหลือลูกใช่ไหมแต่ใจลึกๆใจจริงๆแล้วนี่
ใช่
ไม่อยาก
ไม่อยากจะได้นะ
ไม่อยากใช้เงินของลูก
มีของเรามียังอยากให้เขาเป็น
อืม
พูดทำไมต้องร้องไห้
และ
ไม่ได้ร้อง
ด้วย
ไม่ได้ร้อง
อืม
แล้วก็เรื่องอะไรนะที่พระพุทธองค์ตรัสว่าเอาพ่อแม่มานั่งบ่าซ้ายขวา
น้ำตาไหล
คือพระองค์กำลังจะอุปมาให้เพียบเพียงว่าบุญคุณของพ่อแม่นี่
มาก
ล้นฟ้าล้นแผ่นดิน
ครับ
ต่อให้เอาพ่อมานั่งมานั่งที่บ่าซ้ายแม่นั่งที่บ่าขวาให้ฉี่ให้เยี่ยวอุจจาระปัสสาวะอยู่บนบ่าเนี่ยหรือแม้กระทั่งบีบนวดให้ข้าวให้น้ำเนี่ยตลอดร้อยปีก็ตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ไม่หมดไม่สิ้นหรือต่อให้ยกสมบัติของพระพระเจ้าจักรพรรดิให้ครอบครองเป็นเจ้าของก็ไม่สามารถจะตอบแทนพระคุณอันนี้ให้หมดให้สิ้นได้คือไม่สามารถจาวกันได้ว่างั้นเถอะ
อืม
มีทางเดียวเท่านั้นก็คือทำให้พ่อแม่นี่หันกลับมาสู่เส้นทางสายธรรมจากไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาจากไม่มีศีลให้มีศีลจากไม่เคยฟังเทศน์ฟังธรรมให้มีโอกาสได้ศึกษาเราเรียนธรรมะจากไม่เคยไม่รู้จักวิธีการทำบุญให้ทานให้มารู้จักวิธีการทำบุญให้ทานจากไม่เคยได้ความรู้ปัญญาในทางธรรมให้ได้มีความรู้ปัญญาในทางธรรม เมื่อตอบแทนบุญคุณพ่อแม่แบบนี้ ถ้าสูงสุดคือบรรลุเป็นพระโสดาบัน บุญคุณทั้งหมดทั้งปวงก็จะ หายกัน แต่ถ้าเราไม่ถึงจุดนั้น อย่างน้อยก็ถือว่าได้อานิสงส์มากมายมหาศาล จากจากอานิสงส์ผลบุญนี้มันจะผลักดันทำให้เรามีความคิดเฉลียวปัญญาเฉลียวฉลาด